คือเวลาคนถามผมว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มันต้องลงทุนยังไงนะครับ ผมว่าผมอ่านคำถามของน้องคนนี้เขาแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเห็นภาพเลยครับว่าเราต้องทำงานอะไรบ้างในการหาอสังหาริมทรัพย์1ชิ้นเพื่อการลงทุนไปที่เรื่องของน้องเราสักนิดหนึ่งนะครับเรียนโค้ชหนุ่มเรื่องขอคำปรึกษาในการลงทุนในห้องชุดบ้านเอื้ออาทรแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนอนหนูนะครับผมใช้ชื่อย่อเขาแล้วกันนะครับอายุ29ปีทำงานบริษัทเอกชน ต้องการลงทุนในบ้านเช่าหลังแรกนะคะ มองหาบ้านเช่าหลังแรกอยู่โดยมองพื้นที่สมุทรปราการนะครับเป็นพื้นที่ที่เขาสนใจ เนื่องจากว่ามีนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็โรงงานเยอะอีกอย่างตัวของนอเองเนี่ยนะครับเคยทำงานแถวบางพลี เห็นว่ามีผู้คนย้ายเข้ามาทำงานในพื้นที่บางพลีเยอะมากคนส่วนใหญ่มักเช่าบ้านเช่าหอมากกว่าการซื้อบ้านเลยเข้าไปมองหาบ้านที่ขายนะครับแล้วก็ไปดูพวกห้องชุดเอื้ออาทรแล้วก็พวกคอนโดเขาลองไปหาข้อมูลแล้วก็ไปเจอบ้านเอื้ออาทรที่โครงการหนึ่งนะครับผม XXX ไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวพวกเราจะไปลอกกันบ้านเขาเลยนะครับแต่ละคนก็มีสไตล์ของการลงทุนที่แตกต่างกันเราไม่ต้องไปลอกกันนะฮะบ้านเอื้ออาทรอันนี้เนี่ยเขาประกาศขายที่ราคา 330,000 บาทสภาพห้องอยู่ในสภาพดีไม่มีแอร์ไม่ได้ปูกระเบื้องที่ระเบียงนะ ติดเหล็กดัดเรียบร้อยเนื่องจากคนขายอยู่เองนะครับเห็นไหมเขาเข้าไปดูเยอะแยะละเอียดไปหมดเลยนะเคยปล่อยเช่ามานานแล้วแต่ไม่มีเวลาดูแลเลยจะขายนะครับแล้วก็ราคาที่เขาขายเนี่ยเหมือนจะขายนะขาดทุนปิดหนี้แบงค์เท่านั้น บางคนเวลาเดือดร้อนมากนะครับเขาเรียกว่าเป็น motivate seller เราเดือดร้อนเราก็ ประกาศขายอยู่ช่วงนึงมันไม่มีคนซื้อนะบางทีอยากได้กำไรหน่อยนึงมันก็ไม่ได้ไม่มีใครมาสักทีเอาขายเท่าทุนแล้วกัน ขายเท่าทุนก็ยังไม่มาอีกอย่างนี้ก็มีทางเดียวเอาเท่านี้แล้วกันวะนะจะได้จบๆกันไปนะครับ ส่วนวันโอนเนี่ยค่าใช้จ่ายแบ่งกันคนละครึ่งนะครับถ้าจะเตือนนอก็คงเรื่องนี้ครับค่าใช้จ่ายแบ่งกันคนละครึ่งเนี่ยกลับไปอ่านสัญญาจะซื้อจะขายให้ดีโดยหลักแล้วคนซื้อเนี่ยจ่ายเฉพาะค่าโอนครึ่งหนึ่ง โดยธรรมชาตินะครับแต่สัญญาจะซื้อจะขายสามารถเขียนผลักค่าใช้จ่ายอาทิเช่นภาษีเงินได้ภาษีธุรกิจเฉพาะหรือค่าอากรอย่างใดอย่างหนึ่ง มาที่เราได้ก็ลองไปดูให้ดีนะครับแต่นี่อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่เขากังวลมากมายนัก ได้ดูบ้านเช่าเอื้ออาทรในห้องอื่นๆเพิ่มเติมอีก 5-6 ห้องนะก็คือไปดูห้องที่เรา จะซื้อแล้วก็มีโอกาสแวะไปดูห้องอื่นๆอีก 5-6 ห้อง เปรียบเทียบกัน แต่ด้วยราคาของห้องอื่นอยู่ที่ประมาณ 400,000 เลยมองว่าราคาของห้องแรกที่ไปดูมาเนี่ยถูกที่สุดแล้วเรื่องของการปล่อยเช่าเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเรียกได้ว่าเป็นดงนะฮะใช้คำว่าดงบ้านเอื้ออาทรเลยนะครับเพราะตึกบ้านเอื้ออาทรเยอะมากและคนอยู่กันเยอะมากๆที่จอดรถเต็มแบบสุดๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไปดูใน บ้านเอื้ออาทรหลายๆที่เลยที่จอดรถเต็มเลยมาได้ไปถามคนในพื้นที่เขาว่าปล่อยเช่ากันเท่าไหร่ได้คำตอบว่าถ้าไม่มีแอร์ค่าเช่าประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทค่าส่วนกลางคนเช่าเป็นคนจ่ายถ้ามีแอร์เนี่ย 3,000 ถ้ามีแอร์และมีเฟอร์นิเจอร์จะอยู่ที่ 3,500 และได้เข้ากลุ่มบ้านเอื้ออาทรและกลุ่มที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าไปดูตลาดที่คนหาห้องเช่าว่าเยอะไหมพูดง่ายๆคือเขามีกลุ่มไลน์อะไรเกี่ยวกับบ้านเอื้ออาทรเนี่ยครับน้องนอเขาก็เข้าไป add เข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาด้วยจะได้ทราบความเคลื่อนไหวว่าเอ้ยความต้องการอะไรต่างๆของคนในบ้านเอื้ออาทรดงนี้เนี่ยนะกลุ่มนี้เนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นวิธีการเข้าไปเช็คห้องว่างอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ร้ายกาจมากดีเลยทีเดียวแล้วก็มีการวางเงินกันอย่างไรนะครับไปดูรายละเอียดหมดเลยนะครับแล้วก็ลักษณะห้องเช่าที่มีคนต้องการนี่เป็นแบบไหนแล้วเข้าไปดูว่าเขาซื้อขายกันที่ราคาเท่าไหร่บ้างทำให้มั่นใจว่าสามารถหาคนเช่าได้แน่ๆและห้องที่ขายก็คือ 330,000 บาทคือราคาที่ถูกที่สุดแล้วที่เราได้ตอนนี้เมื่อพิจารณาการกู้เงิน <laughs> โอ้นี่มาเป็นสตอรี่เลยเนี่ยคือผมอยากให้เราฟังเรื่องของเขาเนี่ยแล้วเราเห็นเลยจากคำถามปุ๊บเนี่ยนี่คือคนที่ทำงานมาดีมากเลยถ้าไม่ทำงานอะไรมาเลยจะมาถามโค้ชหนุ่มว่าจะซื้อบ้านเอื้ออาทรปล่อยเช่าดีไหมแค่นี้เอง นี่ฮะนี่คือคำตอบฮะดีไหมคุณดูนะคุณทำงานได้เท่าเขาหรือเปล่า นะฮะพิจารณาเงินกู้จะกู้เป็นสวัสดิการของบริษัทนะได้โทรสอบถามเรื่องราวการกู้คร่าวๆแล้วว่าถ้ากู้ 330,000 บาทระยะเวลา 30 ปีจะผ่อนเดือนละประมาณ 1,100 บาทถึง 1,300 บาทเมื่อกี้ค่าเช่าเก็บได้ประมาณ 2,500 กระแสเงินสดบวกประมาณพันนิดๆกรณีไม่มีคนเช่าอ้าวตายแล้วผมลืมลบชื่อเขา <laughs> สามารถผ่อนได้เองไม่มีคนเช่าก็ผ่อนเองได้ดูแล้วเป็นคนละเอียดเรื่องการเงินมาก ดังนั้นถ้ามีคนเช่าก็จะมาชำระหนี้ธนาคารได้ไม่ยากเลย สิ่งที่กังวลตอนนี้ก็คือว่าบ้านเอื้ออาทรมันเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่าการซื้อเนี่ยนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าเวลาต้องการจะขายมันจะคามือหรือเปล่าขายยากหรือเปล่า อีกอย่างบ้านเอื้ออาทรดังกล่าวอายุ8ปีแล้วจึงเกิดความไม่มั่นใจในการตัดสินใจเลยขอคำแนะนำสักหน่อยนึงก่อนอื่นเลยนะชมก่อนเลยฮะนะครับนี่คือการเก็บข้อมูลการหาข้อมูลของคนที่จะลงทุนเห็นไหมเขาทำตัวเลขทำอะไรมาดูข้อมูลเชิงคุณภาพมีคนต้องการอยู่ไหมมีคนต้องการเช่าหรือเปล่าแล้วก็ดูข้อมูลเชิงปริมาณถูกไหมฮะว่าเขาปล่อยเช่ากันได้เท่าไหร่ไปทำตัวเลขมาแล้วว่าถ้าไปกู้เงินจริงๆเนี่ยยังไม่ต้องกู้ก็ได้เขาไปขอตัวเลขมาก่อนก็จะรู้ว่ามันต้องกู้ประมาณเท่าไหร่ แล้วผ่อนประมาณเท่าไหร่นะฮะอันนี้ทำมาดีมากเลยนะครับส่วนข้อกังวลใจอันนี้ตอบอย่างนี้นะฮะ ปกติโครงสร้างของอาคารที่มันนะเป็นขนาดใหญ่แบบนั้นเนี่ยนะครับ8ปีก็ถือว่าอายุยังไม่ได้มาก เรื่องที่เราอาจจะกังวลหน่อยก็คือว่ามันอยู่แล้วมันโทรมหรือเปล่านะครับแต่ว่าคำว่าโทรมหรือไม่โทรมเนี่ยอย่าเอาความคิดของเราเป็นตัวตั้งต้องเอาความคิดของผู้เช่าหรือคนที่เขาอยู่อาศัยตรงนั้นว่าโอเคถ้าเขาจ่ายกันประมาณ 2,000 2,500 แล้วเขาอยู่กันได้ถือว่าสภาพแบบนั้นไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับผมว่า8ปีก็ไม่ได้เป็นอาคารที่เก่าจนเกินไปนักหรือว่าตัวโครงสร้างมีปัญหาคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆทำมาดีหมดแล้วกลัวตอนขายขายไม่ได้คือตอนขายขายได้หรือเปล่าเนี่ยเราดูสิว่าตอนนี้เราซื้อเข้าไปซื้อเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าตอนนี้เข้าไปซื้อก็มันยังมีคนเข้ามาขายของมามีการแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาผมคิดว่ามันอาจจะไม่น่าจะเป็นปัญหามากแต่ถ้าให้ผมกังวลนิดนึงผมก็ไม่แน่ใจว่าราคามันจะดีดได้เยอะหรือมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็ถือว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าดูแล้วกระแสเงินสดเราน่าจะได้เป็นบวกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมสำหรับเคสนี้ก็คือคุณทำตัวเลขอะไรมาดีหมดแล้วล่ะผมไม่ค่อยห่วงเรื่องซื้อเพื่อลงทุนของคุณนะครับแต่ผมอาจจะให้ข้อคิดเห็นเป็นมุมมองเพิ่มเติมไว้นิดนึงว่าลองดูแล้วกันครับว่าคุณซื้อห้องห้องนี้เพื่ออะไรนะบางคนบอกไอ้โค้ชถามทำไมว่าก็ซื้อเพื่อลงทุนไงความหมายของผมคือเราลงทุนเพื่ออะไรล่ะครับถ้าเราบอกว่าเราจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเพื่อวันหนึ่งเราจะมีอิสรภาพทางการเงินมีรายได้จากค่าเช่าพอเลี้ยงรายจ่ายในแต่ละเดือนผมก็ต้องบอกว่าทรัพย์สินแบบนี้มันมีกระแสเงินสดที่เล็กแล้วก็บางมากดังนั้นถ้ามันจะเป็นแหล่งรายได้จากทรัพย์สินหรือ passive income ที่ทำให้เรามีอิสรภาพทางด้านการเงินได้เนี่ยคุณอาจจะต้องทำหลายห้องแต่ถ้านั่นคือแผนของคุณก็ไม่มีปัญหาทำได้ด้วยตัวเลขของรายได้เนี่ยมันอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งแล้วก็2ครับกลุ่มผู้เช่านะกลุ่มที่เป็นรายได้น้อยแบบนี้นะครับคุณก็อาจจะต้องสกรีนหรือดูคัดเลือกให้ดีๆนะครับไม่ได้บอกว่าคนที่จ่ายค่าเช่าด้วยค่าเช่าที่ไม่แพงจะนิสัยไม่ดีไม่ใช่ก็ผสมกันไปแหละครับก็ต้องคัดเลือกให้ดีแล้วกันนะครับด้วยค่าเช่าที่ถูกเขาก็เข้ามาได้ง่ายประกัน1เดือน2เดือนสบายเขาจ่ายได้เพราะฉะนั้นก็ดูด้วยว่าตลาดมันตรงกับแนวทางในการสร้างรายได้ของคุณหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากจะมี passive income จากการลงทุนอสังหาสักประมาณเดือนละ 40,000 50,000 อย่างเงี้ยห้องนี้เนี่ยมันบวกประมาณ 1,000 กว่าบาทคุณต้องทำกี่ห้องกับคุณอาจจะไปลงทุนใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็บวกสัก 5,000 บวกสัก 10,000 แล้วก็ทำ 3-4 ห้องมันก็อาจจะตอบโจทย์คุณเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของเป้าหมายที่เราต้องพิจารณาประกอบด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่า แต่มันเป็นหลังแรกอะฉันก็อยากจะลองดูหน่อยเผื่อมันจะไม่ตรงจริตฉันหรือเปล่า นะถ้าบอกว่า เป็นเคสทดลองนะลงทุนแบบทดลองแล้วก็ได้กระแสเงินสดบวกนะได้กำไรด้วยแล้วก็ได้ทดลองบริหารจัดการด้วยได้ลองเช็คดูด้วยว่าอสังหาริมทรัพย์มันตรงกับใจเราหรือเปล่า แบบนี้ก็ไม่ว่ากัน โดยสถานการณ์แล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับลงทุนแล้วก็น่าจะโอเคอยู่ผมก็มีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆพวกนี้เอาไว้ให้เราเช็คตัวเองแล้วกันนะครับ